איפה אתה?
โบเกนโต
טוק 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 טוק, אתה חזר אני יושב.
לא, אני עבודה שם.
עבודה. כמה שעות? אני רוצה כסף.
רגע.
תן אתה כסף. אתה לא רוצה כסף?
רוצה.
או, נו.
בוקר טוב עמי.
בוקר אור.
אני רוצה תאילנד סכין. אתה.
אתה רוצה לשלוח תאילנד?
אישה זקן.
אישה זקן.
כן, אישה זקן.
רוצה לראות עמי?
כן, עמי. עמי טוב. โอเคแล้วพี่น้อง มาเตาเซ่เกเซ่ไปนี่
כן, כמה שעות, כמה שעות.
สมุเน่สมุเน่เอสเลโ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 ลอ่ะเกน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 สมุเน่เอสเลเกน
אוקיי?
เกน
10, 300, 8, 8. בסדר?
חמד מוד
40.
โอเค חמד מוד 40 โอเคตวีโอเค อันนี้ได้เงินนะครับด้วยเงินจากรับจอบเห็นงานนะครับ เงินสดๆเลยเอาไม่ฮอตทีครับผม โอ้อามีอะไรเบเกเซ่
הרבה כסף, אתה לא רוצה עבודה!
อันนี้อะไรเบตัสสเกนสเดอิสเลอันนี้มอคุนากวนกวนอะไรเบ
יש עבודה בצל שמה.
מה?
לא, לא הרבה, אבל אני רוצה עבודה אתה.
โอเคยมสบัดเอาละ
שבת, אולי בוץ, לא יכול. אולי יום ראשון, אולי יום שני.
יום שבת מחר יש יסם.
לא, גשם היום פיניש. אבל בוץ לא יכול.
לא בעיה, אני
אולי יום ראשון, אולי יום שני. 540, 1, 2, 3, 4, 5.
חמש מאות.
50.
50, אני עוד אחד 20. אוקיי? לא, זהו. כן, כן, כן. לא, אני עוד 10 אתה, אולי מחר. יש אתה.
בסדר, בסדר.
אוקיי. תודה רבה.
אין בעד מה.
תודה רבה, ביי ביי.
ביי ביי, מדאם, ביי ביי.
ביי ביי, אישה. โอเค תודה רבה. תודה רבה. ครับผมพี่น้องครับเนาะกบน้อยก็เฮ็ดงานดีทั้งมวยครับอยู่ดีนะครับเนาะพ่อใหญ่อามี่ก็เอาเงินมาให้ครับเดี๋ยวนะครับ เอาเงินมาให้นะครับเนาะ ก็เป็นเงินที่กบน้อยนะครับเนาะ ไปรับจ๊อบนะครับหลังจากที่กบน้อยมีเวลาว่างจากการทำงานในฟาร์มงัวนมนะครับหลังจากรีดนมเคียยังแล้วครับเนาะก็ได้ไปรับจ๊อบต่างๆนะครับเนาะในสวนของเพิ่นนี่ล่ะสวนให้อามี่ ก็ได้ไป ถอนหญ้าเสียหญ้าออกจากป่าหอมหัวใหญ่เพิ่นนะครับเนาะก็ไปเฮ็ด ได้18ชั่วโมงพี่น้อง18ชั่วโมงชั่วโมงละ30เชเกลนะครับเนาะ ก็เป็นเงิน540เชเกลนะครับ โอ้โหนะครับเนาะก็ได้เงินแล้วก็หายเหนื่อยครับเนาะ หายเหนื่อยหายเจ็บเข่านะครับเนาะ หลังจากที่ไปเฮ็ดงานแล้วก็คุกเข่า ท่านพี่น้องท่านคุกเข่าไป เสียหญ้าถอนหญ้าออกครับ หลังคนหลังงอเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้เงินเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ได้มา540ก็เป็นเงินประมาณ เป็นเงินไทยเนาะประมาณ 4,000 กว่านะครับประมาณ 4,500 4,600 ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ค่าเงินเนาะพี่น้องนะครับ ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ ก็ <laughs> เป็นว่าจ่ายเงินก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ โอเคครับผมเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมแต่พอมาคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ